ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ นักธุรกิจดูไบบินลัดฟ้ามามอบเงินให้หมูเด้ง 5 ล้านบาท 6 ตุลาคม 2567 จากกระแสความน่ารักของซุปตาร์สาวน้อยหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ดังไปไกลทั่วโลก และยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลง มีนักท่องเที่ยวแห่เข้ามาชมหมูเด้งกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน หมูเด้งลูกฮิปโปแคระที่เป็นกระแสไวรัลของไทย ได้รับความรักจากเหล่าคนดังระดับโลกในหลากหลายวงการ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า มีกลุ่มนักธุรกิจจากดูไบ เดินทางมามอบเงินให้หมูเด้งเป็นเงิน 5 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของสวนสัตว์ ขณะที่เพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งก็ลงภาพเช่นเดียวกัน จนชาวโซเชียลแห่แซวกันว่า ปังมากหมูเด้ง หมูเด้งเซเลบสาวแถวหน้าของเมืองไทย หมูเด้งดาราสาวท่านหนึ่ง เด้งจนได้ดี วาสนาหมูเด้ง และน่ารักมาก ต้องสวยแค่ไหนกัน ผู้ชายถึงเปย์เช็คให้ 5 ล้านบาท